สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม คลิปนี้ครับผม เจ้ายอดอัศวิน มาตรวจเช็คร่างกายซะหน่อยครับ ไม่ได้วิ่งงานหรอกแต่เช็คไว้ อยู่ที่อาร์มท่อไอเสียครับ วันนี้อยู่ที่ร้านอาร์มท่อไอเสีย ถนนบุรีรัมย์มหาสารคามย่อๆก็สตึกพยัคฆภูมิพิสัย อยู่ในเขตของอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ออกจากสี่แยกทางพาด ใกล้ๆกับตลาดปลาชุมพลบุรีครับพิกัด วันนี้เจ้ายอดอัศวินมาทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลยครับ ขาตะกแตนครับ ขาตะกแตนงอ นี่ครับ งออยู่ในลักษณะนี้เลย มาทำการดัด ดัดแล้วก็ดามไว้ก่อน ถ้าซื้อใหม่นะครับ ถ้าซื้อใหม่เนี่ยถ้าแยกชิ้นขายเนี่ยข้างหนึ่งเนี่ยสี่พันอ่าสอบถามมาเรียบร้อยนะครับ ข้างละสี่พันเฉพาะขานะ เฉพาะขาเนี่ยจากจุดนี้เนี่ยยาวลงมาเนี่ยเฉพาะขาตัวนี้เนี่ย ข้างละสี่พันครับ ฮะ ยกได้ไหม ทำยันเอาไว้ก่อน ตอนนี้เราก็อยู่กับช่างอาร์ม ป้องกันครับเพื่อความปลอดภัย ทำยันเอาไว้สองสามชั้น ถอดแล้วครับ ถอดอ่า ปิ้นล็อก สลัก ขาตะกแตนก่อนเลยช่างอาร์ม ท่อเธอพวกนี้ครับทำออกจากที่นี่แล้วครับ สวยงามครับ ท่อเลส ฮะ
ตัดนี่ตัดหัวหรอยกขึ้นเลย
เออ เออแล้วแต่ แล้วแต่มาก คือมันติดท่อผมก็เลยต้องขับรถมานี่ ถ้าไม่ติดท่อนี่ ถอดแล้วก็ยกแต่ขามาครับ ถอดได้เองแต่ว่ามันต้องมาตัดท่อแล้วก็ตัดเชื่อมใหม่ เนี่ยมันติดท่อเนี่ย วันนี้ช่างก็สี่หนุ่มรูปหล่อเหมือนเดิม นี่ครับ คลิปนี้เราเปิดเลนกว้างครับเปิดเลนกว้างดูกันชัดๆเลย กว้างพิเศษ ปกติเราจะใช้เลนปกติ ถอดออกมาก็จะประมาณนี้ครับ จระบีแล้วก็ ถ้าวันไหนขยันก็อัดจน จนเปื้อนรถหมดถ้าวันไหนขี้เกียจก็ไม่มีแล้วครับอัดทางบลูทูธ <laughs> จอดนานครับ จอดนานหลายเดือนแล้วไม่ได้ขยับเลย
มันมันจะยากตั้งแต่ตัวตัวบนนี่แล้ว แกนมันเป็นร้อยไหม
อ้าวช่างนิดมาแล้ว ประเมินครับประเมิน รั่วสองจุด ปั๊ม แล้วก็กระบอก อ้าวช่างแก๊ส ตัด ตัดตัวล็อกท่อครับ แบบนี้ครับ ตัดแล้วก็จะได้ยกท่อออก แล้วสลัก นี่สลักตัวนี้ก็จะถอด
บอกว่าเก็ต
เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้ อ่าเราก็จะเปลี่ยนซินปากกระบอกอ่าปากกระบอกดำ แล้วก็ เปลี่ยนซินปั๊ม ปั๊มปั่นดำ ก็อย่างที่บอกแหละครับเฉพาะขาเนี่ยสี่พัน เนี่ยเฉพาะขานี่ ถ้าแยกชิ้นเนี่ย ข้างหนึ่งสี่พันถ้ายกชุดสองหมื่นห้าครับ แล้วยกชุดมาจะทำยังไงล่ะทีนี้ถ้าไม่เปลี่ยนยกชุด ตัวไหนดีกว่าช่างอาม <laughs> ทำไมมันถึงแพงถึงสี่พันเพราะถ้าเขาแยกมาแล้วมันก็จะเหลือแบบนี้นะครับที่ร้านเขา มันก็ไม่มีความหมายเขาเลยต้องขายแพงๆไว้ก่อน ติดนี่อาม มันหลอดมันหลอดเข้าไปทางใน อ่า ออกบ่ เอาดิจับไปไหน ฟังได้บ่
ครับฟังเลย
เอาข้างไปว่าเอาไว้ที่บ่
ไปกันละ
นี่ครับออกมาแล้วครับ ขาตั๊กแตน ทำอะไรช่างนอน ทำอะไรเนี่ย
ตัดกันมาครับ
กันหมากันหมาไปไหน <laughs> เดี๋ยวช่างนอนบอกกันหมาถามครับ ใช้แท่นเหยียบ นี่งอเยอะเลย บิดเยอะเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เนี่ยมา ใส่ปลายท่อ เดี๋ยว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  โอ้โดนปลายท่อแล้ว ไป ลายเดิมครับ ฝั่งนี้ครับก็จะเป็นท่อครับข้างบนนี่เยอะเลย คออ่อน คออ่อนก็มีนะครับ แล้วแต่ชอบทรงไหน จัดไป ที่นี่จัดจ้านครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ เสียงเสียงช่างทำงานแล้วก็เสียงเพลงก็โอ้ดังเลย ตอนนี้ช่างอาร์มก็กำลังดัดอยู่ นะครับ นะก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้เสียงดังครับ